เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากทางช่อง POP Chanal นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Class 4 นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการทำเซตไอเทม 19.0 นะครับหรือว่าเซต Snow ด้วยจุดเด่นของเซต Snow นะครับจะเป็นเซตที่ค่อนข้างทำง่ายราคาถูกนะครับทำ3ชิ้นเนี่ยออปชั่นเสร็จหมดแล้วบวก9เนี่ยไม่เกิน 100M ก็คือถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็ไม่เกิน 750 บาท แล้วก็ยังสามารถใส่เนี่ยได้ตั้งแต่เลเวลต้นๆเลยก็คือสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวล 210 เลย ส่วนวิธีการทำและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปวิดีโอนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บพร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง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 เอาละครับสำหรับเซต 19.0 นะครับหรือว่าเซต Snow เนี่ย ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเดิน quest 19.0 ให้เสร็จก่อนนะครับมันถึงจะมาโผล่ที่เมืองนี้ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้ว่าจะเดินยังไง 19.0 นะครับตัว 19.0 เนี่ยเราต้องเดิน quest EP ก่อนหน้ามาก่อนนะครับก็คือ 16 17 18 เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยหรือว่าการที่เราเข้ามาเล่นในช่วงกิจกรรมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีแจกตัวตั๋วข้าม EP มาให้เราอยู่แล้วนะครับอาจจะข้ามมา 16 17 อะไรประมาณนี้นะครับแล้ว 18 เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเพิ่มเอาเอง ส่วน NPC และวิธีการใช้ตั๋วข้าม quest นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับผมในการที่จะข้าม quest นะครับให้เราขึ้นมาบนพอนเทล่านะครับแล้วก็เดินเข้าไปที่ปราสาทด้านบนนะครับผม ตัว NPC วาเคลลี่เนี่ยจะอยู่ที่ปราสาทด้านบนนะครับ เราเดินผ่านห้องนี้ไปนะครับ ขึ้นไปห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวทางด้านขวามือนะครับผม ก็จะเจอ warp นะครับ แล้วก็เข้า warp ไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับผม ก็จะเจอ NPC วาเคลลี่นะครับอยู่ทางด้านขวา ตรงนี้เราสามารถใช้ตั๋วข้าม EP ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีตั๋วเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อกับตัว NPC ได้เลยนะครับ NPC ก็จะมีให้ข้ามตั้งแต่ quest 16 เลยนะครับ 16 17 18 สามารถซื้อตั๋วข้ามได้หมดนะครับ เราอยากข้าม EP ไหนนะครับ เราก็ซื้อ EP นั้นมา ซึ่งมันต้องไล่ EP มานะครับมันต้องไล่ EP มา ถ้าใครที่มาเล่นใหม่เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแจกอยู่แล้วนะครับ 16 17 นะครับ ส่วน 18 อาจจะต้องซื้อเอาเอง นะครับ ทีนี้ถ้าเราขาดอันไหนเราก็ไปซื้อเอานะครับ โดยใช้มะละกอตามที่เขาระบุไว้นะครับ พอเราได้ตั๋วมานะครับ เราก็แค่กดเข้าไปข้ามได้เลย นะครับ เขาก็จะถามว่าเราจะดำเนินการไหมนะครับ ถ้าเรามีตั๋วเราก็กดดำเนินการก็จบนะครับ เราก็สามารถข้ามได้ พอมาถึง quest EP ที่ 18 ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็ทำ main quest หลักนะครับของ EP 19 โดยทำตามไกด์ที่ตัว Official เนี่ยเขาทำไกด์มาให้เราก็ได้นะครับ ซึ่งตัวไกด์ EP 19 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับสำหรับคนที่เดินไม่เป็นนะครับผม เมื่อเราเดิน quest 19 เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาโผล่ที่เมืองนี้นะครับ ส่วนวิธีการที่จะทำแล้วก็เข้าไปแลกเนี่ยก็คือให้เรามาที่ด้านบน map ด้านขวานะครับ ตรงรูปขวดยา นะครับ มันจะเจอกับวาร์ปตรงนี้อยู่นะครับ ก็ให้เราเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปทางวาร์ปด้านขวานะครับ เราก็จะมาเจอห้องนี้นะครับNPC ตัวนี้ก็จะใช้แลกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีแลกในส่วนของ Armor แล้วก็ในส่วนของ Weapon นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ในการ สกัดหินนะครับ หรือว่าสกัดหินออปชันในการที่จะไปออฟรองเท้าเสื้อนะครับ แล้วก็มัฟนะครับผม ส่วนวิธีการแลกเซตไอเทม 19 นะครับผม ในส่วนของเสื้อมัฟแล้วก็รองเท้านะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของ Armor นะครับผม โดยที่แต่ละชิ้นเนี่ยจะใช้ตัว Snow Flower Petal ในการแลกนะครับ ซึ่ง Snow Flower Petal เนี่ยหาได้จาก Daily Quest Side Quest นะครับของ EP 19 หรือเพื่อนๆจะไปซื้อใน Prontera ก็ได้นะครับในตลาดกลางพรนะครับผม ตลาดกลางพรเนี่ยก็จะมีขายอยู่นะครับอันละประมาณ 20,000 เซนีนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยใช้ 100 นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณตัวละ 2M นะครับ เราก็ซื้อมาเลยนะ ถ้าเราเป็นสายไหนเราก็ซื้อมาเลยนะครับ มันก็จะมีสายกายภาพกับสายเวทอยู่นะครับ ก็เลือกซื้อเอา ทีนี้ซื้อมาแล้วเนี่ย ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์เลเวล2นะครับ แต่ว่ามันไม่ต้องทำเกรดนะครับ เราสามารถไปตีกับ NPC ตีบวกได้เลย หรือเพื่อนๆจะซื้อกล่องนะครับบวก 9 เลยก็ได้ ซึ่งกล่องบวก 9 เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะสะสมค่าชื่อเสียง โดยการที่ทำ quest daily ทุกวันนะครับ แล้วก็สะสมค่าชื่อเสียงตรงนี้นะครับมันจะมีค่าชื่อเสียงตรงนี้อยู่ ในส่วนของ Ice Castle เนี่ยตัวนี้มันจะมีทั้งหมด3เลเวลนะครับ แต่แค่เลเวล1เนี่ยเราก็สามารถแลกกล่องตีบวก 9 ได้แล้ว โดยกล่องตีบวก 9 นะครับก็สามารถแลกได้กับ NPC ตัวนี้นะครับโฮโยโยโยนะครับซึ่งเจ้า NPC ตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ข้างๆกับ NPC ที่ใช้แลกชุดเกราะนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องมีค่าชื่อเสียงให้เป็นระดับเลเวล1ก่อนนะครับ โดยสำหรับคนที่ขี้เกียจทำนะครับ เราอาจจะไปซื้อพอนเทล่าไปเลยก็ได้นะครับ ที่เป็นเสื้อบวก 9 เป็นมัฟบวก 9 เป็นรองเท้าบวก 9 มาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะตกอยู่ประมาณตัวละ 6M นะครับ แต่ถ้าเราทำเองเนี่ยมันจะตกอยู่ตัวละประมาณ 4M นะครับ ก็จะประหยัดไปได้ 2M ซึ่ง quest ก็ไม่ได้ยากครับแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการสะสมตัวค่าชื่อเสียง ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์บวก 9 เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยต้นทุนมันจะอยู่ประมาณ 4M เองต่อตัวนะครับ 3 ชิ้นก็อยู่ประมาณ 12M เองนะครับต้นทุนของมันนะ ต่อมานะครับเมื่อเราได้อุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการออปชันเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับมันนะครับซึ่งอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยต้องบอกว่าให้ damage เนี่ยเทียบเท่ากับตัว EP 18 เลยนะครับหรือว่าเซตเกลวูฟเลยแต่ว่าราคามันถูกกว่ามากๆนะครับและในการทำออปชันของอุปกรณ์ EP 19 นะครับเราจะไปคุยกับตัวนี้นะครับในส่วนของเสื้อรองเท้าแล้วก็มัฟนะครับ ผู้หญิงผมสีเขียวตัวนี้นะครับชื่ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะครับ เราจะมาในส่วนของการสกัดนะครับ Ice Flower Magic Stone นะครับตัวนี้มันจะให้เป็นหินออปชันนะครับแต่ว่ามันจะทำการสุ่มนะครับโดยใช้ตัว Snow Flower Petal เนี่ยประมาณ 35 เม็ดนะครับในการสุ่มออกมาเป็น หินออปชันต่างๆนะครับในส่วนของเสื้อรองเท้าแล้วก็มัฟนะครับผมรวมถึงในส่วนของประดับด้วยนะครับ แต่วิธีการสุ่มเนี่ยอาจจะยากนะครับในการที่จะได้ออฟที่ตรง แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยหาซื้อจากตลาดกลางพรนะครับหรือว่าตัว Prontera Market นะครับก็จะมีคนขายพวกหินพวกนี้นะครับอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับถ้าเป็นออปชันทั่วไปนะก็เม็ดละประมาณ 2M 3M นะครับออปชันที่หายากๆเลยเนี่ยก็เต็มที่ไม่เกิน 6M นะครับผมส่วนเราอยากได้ออปชันประมาณไหนนะครับเราก็ก๊อปตัวชื่อด้านหลังตรงนี้นะครับที่มันติดวงเล็บตรงนี้ไปใส่ในใบค้นหาได้เลยนะครับแล้วก็สามารถหาในพรได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังใช้ใบไม่เป็นนะครับใบหาของนะมันจะมีใบอยู่ 2 ประเภทนะครับก็คือเป็นตัว Universal Catalog Silver กับตัวเป็น Catalog Silver นะครับไอตัว Universal เนี่ยมันจะต้องเดินไปที่ร้านค้านะครับสมมติว่าผมจะหาออปชันนี้แล้วกัน Physical Defense นะครับเมื่อเรารู้วิธีการซื้อแล้วนะครับก็ เราจะสุ่มเองก็ได้หรือว่าเราจะซื้อก็ได้นะครับอันนี้ สำหรับคนที่ไม่อยากเสียเวลานะครับในการสุ่มหาเนี่ยเราก็สามารถดูรายชื่อตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับตัวรายชื่อของ Enchant แต่ละชนิดที่เราจะใช้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ว่าตัวไหนใช้ Enchant ในส่วนไหนบ้างนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับดูง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ Snow Flower Armor Enchant นะครับตัวอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมันจะสามารถ Enchant ได้3สล็อตนะครับก็คือสล็อตที่4 3นะครับแล้วก็2นะครับ ตัวนี้เราก็หาซื้อได้เลยนะครับเราอยากได้ออปชันไหนอย่างเช่นถ้าเราเล่นเป็นออปชัน Physical เนี่ยนะครับหรือว่าสายกายเนี่ยส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันก็จะเป็นออปชันนี้นะครับในสล็อตที่4นะครับส่วนสล็อตที่3เนี่ยเราก็มาดูว่าเราเป็นสายอะไรถ้าเป็นสายกายระยะไกลนะครับก็ใช้อันแรกนะครับอันนี้ก็จะบวก ATK แล้วก็โจมตีระยะไกลนะครับถ้าเป็นสายตีระยะใกล้นะครับก็อันที่2นะครับเป็น Warrior ส่วนสายเวทก็อันที่3นะครับส่วนอันที่4ก็จะเป็น Reflect นะครับนะแล้วก็จะมีพวก Power Force เป็นพวกลด delay อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่า อาชีพที่เราใช้มันขาด delay หรือเปล่าก็สามารถที่จะเลือกออปชันได้นะครับถ้าจะเน้น damage อย่างเดียวก็2ออปชันด้านบนเลยถ้าเป็นสายกายนะครับส่วนออปชันสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นออปชันที่เป็นตัวสกิลนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับในการที่จะเลือกออปชันเนี่ยสำหรับสายกายภาพนะครับเราจะเลือกเป็น2ออปชันหลักๆนะครับก็คือเป็นออปชัน Angel Shot นะครับแล้วก็ Melee Double นะครับ Angel Shot เนี่ยมันจะให้เป็นตีไกลนะครับมันจะไม่ได้ล็อกสกิลมานะครับแล้วให้ค่อนข้างเยอะมากนะครับประมาณ 40% ได้มั้งตรงนี้นะครับ ส่วน Melee Double ก็จะได้เป็นตีใกล้นะครับก็จะเป็นออปชันนี้นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวออปชันตีไกลให้ดูแล้วกันเพราะว่าจะเอาไปใช้เล่นกับตัว Inquisitor นะครับสาย Explosion Buster หรือว่า EB นะครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ Garment นะครับ Garment ก็เหมือนกันครับมี3สล็อตเหมือนกันเลย4 3 2นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น Physical Defense เหมือนกันนะครับเอาอึดไปเลยนะครับแล้วก็สล็อตที่3เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น Critical นะครับเพิ่มค่าคีเพิ่มค่าคี damage นะครับส่วนสล็อตสุดท้ายเนี่ยผมจะเอาเป็น Powerful นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นตัว ตีไกลนะครับ ในส่วนของ Foot Gear นะครับก็เหมือนกันนะครับสล็อตแรกเนี่ยหรือว่าสล็อตที่4เนี่ยผมจะใช้เป็น Physical Defense นะครับสล็อตต่อมาผมจะใช้เป็น Physical Force นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมจะใช้เป็นตัว Firing Shot นะครับตัวนี้ก็จะมีโอกาส 3%นะที่จะได้ damage ระยะไกลเพิ่มขึ้น 15%นะครับแต่ละออปชันที่ผมบอกมาเนี่ยราคาไม่เกิน 6M นะครับบางอัน 2 บางอัน 1 บางอันหลักแสนก็มีนะครับทำรวมๆแล้วเนี่ย3อันเนี้ยไม่ถึง 50M ด้วยซ้ำนะครับผมบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบ มาเล่นใหม่ นะครับแล้วก็ไม่รู้จะใส่อะไรเนี่ยเลเวล210ปุ๊บเนี่ยเรามาใช้เซตนี้ได้เลยนะครับประหยัดไปได้เยอะแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงมากๆแถมอึดอีกต่างหากนะครับเมื่อเราทำการซื้อออปชันมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมมาครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยออปชันที่เราจะได้ใช้นะครับผมเราก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเลือก Enchant Snow Flower Armor นะครับตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็เลือกเลยว่าจะทำอันไหนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นส่วนเสื้อก่อนแล้วกัน Armor นะครับเราก็เลือกเสื้อนะครับ แล้วก็กดตรงที่การันตีไปเลยเรามีออปชันไหนก็ใส่ไปเลยนะครับอันนี้เราเลือกมาเป็นออปชัน Physical Defense นะครับก็ทำการ Enchant นะครับ เรียบร้อยก็ได้มา1ออปชันนะครับออปชัน2ต่อนะครับ เลือกไปการันตีนะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้นะครับ Shooter นะตัวนี้ผมเลือกเป็นตัว Shooter นะครับตัว Shooter นะครับก็จะได้ ATK 6% นะครับ ATK อีก100 หน่วยนะครับแล้วก็บวก7เนี่ยได้อีก 5% นี่ตีไกลนะครับบวก9ได้อีก 5% นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราจะเล่นที่บวก9นะครับก็จะได้เป็นตัวตีไกลเนี่ย 10% เลยนะครับหรือใครจะเอาไปบวก11ต่อก็ได้แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์เลเวล2นะครับมันอาจจะเปลืองหน่อย สำหรับตัวนี้นะครับใครงบน้อยก็ใช้แค่9ก็พอเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งตอนแบบเป็นเนบูล่าไปเลยหรือไม่ก็วามูลไปเลยก็ได้นะครับตัวนี้ก็ใช้แค่บวก9ก็พอ1อันออฟได้3ชั้นนะครับหรือว่า3ออปชันนะครับส่วนออปชันสุดท้ายเนี่ยผมจะเลือกเป็น Angel Shot นะครับมันจะให้ตัวความแรงของ Triangle Shot มา 15% แต่ว่าเราไม่สนใจตรงนี้นะครับเราจะเอาแค่ตัว โจมตีระยะไกลนะครับ 5% แล้วก็บวก7เนี่ยได้อีก15บวก9ได้อีก15นะครับส่วนถ้าเราอยากให้มันแรงกว่านั้นนะครับเราก็ไปบวก11เพราะฉะนั้นนะครับที่บวก9เนี่ยเราจะได้ตีใกล้เนี่ย 35% เลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะตัวนี้แถมได้ตัวนี้ด้วยนะครับคือมันดีตรงตัวนี้แหละ Defense 5 Defense 250นะครับแล้วก็ค่า Resist อีก50นะครับอันนี้ถ้าใส่เซตนี้แทบจะไม่ต้องกด buy def เลยนะครับ def เหลือๆเลยนะครับใส่3ชิ้นแล้วก็ใส่ออปชันนี้หมดก็เสร็จไป1ชิ้นนะครับสำหรับส่วนของเสื้อนะครับต่อมาเดี๋ยวผมทำในส่วนของรองเท้าแล้วกันรองเท้านะครับ ทำเข้าไป Physical นะครับออปชันต่อมานะครับเป็น Physical Force แล้วก็ออปชันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว Firing Shot นะครับตัวนี้มีโอกาส 3% Dex เพิ่ม 50 แล้วก็เพิ่มตีไกลอีก 15% นะครับ 10 วิ ใส่เข้าไป ตัวนี้ไม่ต้องใช้ M เลยนะครับไม่ใช้อะไรเลยใช้แค่ของที่ผมบอกเลยเตรียมแค่ตัวอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ตัวหิน Enchant แค่นั้นเอง นะครับสุดท้ายเป็นส่วนของ Muff นะครับ Physical เหมือนกันนะครับ ออปชันที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Critical นะครับ แล้วก็ออปชันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Powerful นะครับตัวนี้ก็จะให้เป็นตัวตีใกล้ตีไกลมานะครับที่บวก9เนี่ยจะให้อยู่ประมาณ 9% นะครับผม เสร็จเรียบร้อย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติที่มันได้ก่อนนะครับ ดูในส่วนของ ATK นะ ATK เนี่ยอยู่ที่ 225 นะครับ แล้วก็ Defense เนี่ย ตัวหน้าอยู่ที่ 210 นะครับ แล้วก็ตัว Hard Defense อยู่ที่ 604 นะครับ ถ้าใส่ไป 3 ชิ้นนะครับ Defense 1,600 ครับผม <laughs> Defense แม่งโคตรเยอะนะ แล้วก็ ATK เนี่ยบวกอยู่ประมาณสัก ราวๆ300 ได้นะครับ เมื่อกี้ 700 กว่าๆขึ้นมาเป็น 1,000 กว่าๆนะครับ แค่อยู่ราวๆ300 ถ้าเทียบกับตัวเซตเดิมที่เราใส่เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าอันนี้ยังไม่รวมถึงค่า resist นะ นี่มันได้ค่า resist มาอีกนะครับ 289 นะครับ ถ้าใส่เซตเดิมเนี่ย เซตเดิมผมใส่เป็นตัว EXO นะครับ แต่ดู Defense EXO กับ ตัวเซตนี้นะ EXO แล้วก็ตัวกาฟานะครับ Defense น้อยมากนะ Defense อยู่ 200 นะครับ คือถ้าคุณใส่เซตเนี้ย เด็กใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย คือแทบไม่ต้องกด buy def เลยนะครับ 1,600 นี่คือโหเหลือๆนะครับ แล้วก็มีค่า resist ด้วยนะครับ resist 200 กว่านี่ก็ลด damage ไปอีกประมาณ 30% ได้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับ ว่าเซตนี้สามารถที่จะฟาร์ม โอ้ชั้นหนึ่งนี้เหลือๆนะครับ 30M ประมาณ 2 ฮิตนะครับ แต่ว่าเรายังเติมการ์ดได้อีกนะ ยังเติมการ์ดได้นะครับ damage ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตนี้ ไม่ถึงกับ one hit นะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะ บางตัวก็ one hit เลยนะครับ 30M นะครับ แต่ว่าของที่ผมใส่อยู่เนี่ย มันมีอีกหลายชิ้นที่เราสามารถเพิ่ม damage ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโล่นะครับ หรือว่าตัวเสื้อก็ยังไม่ได้ใส่การ์ด muff ก็ยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ รองเท้าก็ยังไม่ได้ใส่การ์ด ส่วนฝั่ง Shadow ด้านหลังเนี่ย อันนี้เราก็ไป adapt เอานะครับ ว่าจะใส่อะไรนะ เพราะด้านหน้าเนี่ยเรายังเหลือ damage อีกเยอะนะครับ หมวกก็ยังไม่ได้ใส่ damage นะ จริงๆหมวกไปใส่ตัว Temporal Circuit หรือไปใส่หมวกแลบก็ได้นะครับ เป็น AQ9 อะไรพวกนี้นะครับผม โล่ก็ยังเปลี่ยนได้อีกนะครับ ถ้าเอางบประหยัดเลยเนี่ยผมแนะนำนะครับ ใส่เป็นธนาใบหนึ่งนะครับ ธนาใบหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเราใส่อะไรก็ได้แล้ว ตอนนี้ฟรีเลยนะครับ จะใส่เป็นดูดเลือด จะใส่เป็นเพิ่ม FPD อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ หรือใครที่มีตัว MP ก็สามารถใส่เป็นเซต MP ได้นะครับ ต้องบอกว่าเปลี่ยนของไม่กี่ชิ้นก็สามารถที่จะ one hit ได้เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เซตนี้มันยังมีตัวปากมารองรับด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้วันที่ 18 นะครับ เดี๋ยววันที่ 20 นะครับ มันจะมีเซตของโปรโมชั่นเข้ามานะครับผม ก็คือเป็นเซตนี้นะครับในเซตนี้มันจะมีตัว spend โปรโมชั่นคูปองนะครับ ซึ่งใน spend โปรโมชั่นคูปองเนี่ย มันจะมี ไอเทมใหม่มาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Snow Aura นะครับ ตัว Snow Aura เนี่ยบอกเลยว่าแรงมากครับ ได้ All Stat 5 แล้วก็ใส่กับตัว Armor นะครับ Snow Armor ได้ ATK 120 ใส่กับ Boot นะครับ ได้ตีทุกขนาดอีก 10%นะครับ Delay 5 FPD 15 แล้วก็ใส่กับในส่วนของ Muff นะครับ ได้ตีไกลตีใกล้อีก 10%นะครับ เท่ากับว่าถ้าเราใส่เซต Snow เนี่ยทั้ง 3 ชิ้นนะครับ แล้วเราซื้อตัวนี้มาใส่เนี่ย เราจะได้ ATK 120 ตีทุกขนาด 10%นะครับ Delay 5 FPD 15 แล้วก็ได้ตีใกล้อีก 10%นะครับ ถือว่าเยอะโคตรๆเลยนะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นเดียวในส่วนปากนะครับ อันนี้ค่อนข้างคุ้มมากสำหรับคนที่ จะเข้ามาเล่นใหม่นะครับ แนะนำให้ซื้อเก็บไว้แล้วก็อาจจะทำเซต Snow นะครับสักเซตหนึ่งนะครับ ก็คือตัว muff รองเท้าแล้วก็ตัวเสื้อนะครับผมซึ่งเซตเนี้ยผมให้ได้ยังไงก็ไม่เกิน 100M นะครับในการทำนะครับซึ่งไม่เกิน 700 บาทแน่นอน ซึ่งที่ผมทำเซตเมื่อกี้ไปนะมันจะตกอยู่ชิ้นละประมาณ 15M นะครับ4ชิ้นเนี่ยก็ตกอยู่ 45M นะครับ 45M ก็ประมาณ 300 กว่าบาทเองนะครับรวมกับตัวนี้ถ้าเราซื้อตามพ่อค้าเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ 1,000 อ่ะนะครับก็เซตนี้ไม่เกิน 1,500 นะครับส่วนชิ้นอื่นเราก็ไปหาประกอบเอานะครับส่วนถ้าใครอยากเล่นเป็น Inquisitor สายฟาร์มแบบผมเนี่ยก็สามารถหาซื้อเป็นเซตนี้ได้นะครับตัวสนับแล้วก็ตัว ประดับ 2 ข้างนะครับแค่นี้ก็แรงแล้วนะครับสามารถฟาร์มนิดได้สบายๆโอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับการทำ เซต EP 19 นะครับหรือว่าเซต Snow นะครับใครที่งบน้อยก็ลองไปหาทำดูนะครับทั้งเซตเนี่ย ตกไม่ถึง 50M นะครับถ้าทำตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะแพงกว่านี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่วนใครนะครับที่เพิ่งมาเล่นใหม่ก็แนะนำเซตนี้ไปเลยแล้วก็หาส่วนปากมาใส่นะครับก็จะได้ damage อีกเยอะมากๆนะครับถ้าใครเล่นเป็นสายกายก็สามารถทำ option ตามผมได้เลยส่วนอาวุธกับประดับนะครับเหมือนเดิมนะครับผมแนะนำให้เล่นเป็นของ cast นะเพราะว่าของ patch เนี่ยถามว่ามันเล่นได้ไหมคือมันก็เล่นได้แหละแต่มันไม่แรงแล้วก็มันจะทำให้เราเก็บเลเวลช้าแล้วก็ฟาร์มช้าด้วยนะครับบางอันเนี่ยมันจะได้เรื่องของลด delay ในส่วนของ cast นะครับแล้วบางอันเนี่ยมันตก patch ไปแล้วนะครับราคามันก็จะค่อนข้างต่ำ นะครับอย่างเช่นเซตที่ผมใช้เนี่ย ประดับ สองข้างรวมกับถุงมือเนี่ยอาจจะไม่ถึง 5,000 แล้วมั้งตอนนี้ใครที่จะเข้ามาเล่นใหม่แล้วก็มาหาฟาร์ม M อะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม